การชินกลิ่นน้ำหอมคืออะไรมาครับเดี๋ยวผมบอกให้ฟังหลายคนอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ครับแต่ยังไม่รู้ตัวนะครับการชินกลิ่นน้ำหอมก็คือการที่เราชินแต่โน้ตของกลิ่นที่มันหนักๆนะครับซึ่งถ้าเราดมกลิ่นที่มันเบาๆนะฮะเราอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับซึ่งไม่ใช่ว่าน้ำหอมมันไม่ทนหรือว่ามันไม่กระจายตัวนะครับแต่เป็นที่เราครับที่ติดกลิ่นหนักๆนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยวิธีการแก้ก็คือต้องพยายามลดการใช้กลิ่นที่มันมีความหนักนะฮะแนะนำว่าใช้สลับกันหรือว่าให้ดีเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ใช้กลิ่นเบาๆพอครับเวลาเราใช้กลิ่นหนักๆเนี่ยมันจะได้รู้สึกว่าน้ำหอมเนี่ยติดทนดีนะครับแล้วก็มีความกระจายตัวดีนะครับซึ่งผมเคยเจอนะครับลูกค้าบางท่านที่มาที่บูธของผมนะครับหรือว่าเคยซื้อไปทางออนไลน์เนี่ยนะครับแล้วบอกว่าทำไมน้ำหอมทางร้านกลิ่นมันไม่ค่อยได้กลิ่นเลยนะครับผมก็เลยแนะนำเขาว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะมีอาการชินกลิ่นได้นะครับก็แนะนำว่าให้แฟนเรานะครับหรือว่าคนที่มากับเราเนี่ยลองดมกลิ่นนั้นก่อนนะฮะซึ่งลูกค้าบอกเลยว่าคนที่มากับเขาเนี่ยได้กลิ่นชัดมากนะครับแต่เขาเนี่ยไม่ได้กลิ่นเขาเลยรู้ตัวว่าอ๋อแสดงว่าเขาเนี่ยมีอาการชินกลิ่นแล้วนะครับใครที่เป็นแบบนี้นะแนะนำว่าซื้อน้ำหอมไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันกลิ่นมันไม่ชัดเนี่ยแนะนำว่าให้คนข้างๆคนรู้จักเราเนี่ยลองดมก่อนนะครับว่ากลิ่นมันชัดหรือเปล่านะฮะก็ใครที่ซื้อไปนะฮะแล้วรู้สึกว่ากลิ่นไม่ชัดก็แนะนำทำตามนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ถูกใจจริงๆนะฮะอยากได้กลิ่นที่เข้มกว่านี้เนี่ยก็สามารถขอเปลี่ยนกลิ่นได้ฟรีนะฮะก็ทางร้านเนี่ยเป็นน้ำหอมแท้น้ำข้าวจิบครับมีสาขาทั่วโลกกว่า 1,200 สาขาและมีแล้วกว่า 100 กลิ่นในน้ำหอมสไตล์ไหนใช้รายการใดคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับเรื่องของหัวใจผม AhmadMusk คุ้มค่าที่มาความหอมสวัสดีครับ